เหตุการณ์โจรรายนี้เขาบอกว่าแอบปีนย่องเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งไปขโมยจักรยานราคาเกือบครึ่งแสน
อืม ครับ โอ้โฮ
คุณละเอาไปแล้วตำรวจพยายามไปตามจับได้เดี๋ยวมันมันจะมีคลิปเหตุการณ์บางช่วงบางตอนดูเขาว่าเขาวิ่งหนีสุดชีวิตขนาดไหนค่ะ
โอ้โฮ
อ่าคุณดูการวิ่งหนีของเขานะทีมงานย้อนกลับไปภาพแรกให้ให้ให้อีกทีหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวขวัญจะดูให้ให้จะบอกให้คุณผู้ชมฟังว่าเมื่อสักครู่เนี้ยคุณก๊อฟยังถามเลยว่าเฮ้ยจังหวะนี้ทำไมมันมีถนนใหญ่เอ๊ะทำไมมันมีลักษณะคุ้นๆคุณก๊อฟบอกถนนบางนาตราดถูกต้อง
นี่ๆ ๆ เออ เออ
ถูกต้องคุณผู้ชมคะเขาวิ่งข้ามถนนใหญ่แบบนี้ไปเลยนะคะ
เออ
นี่คือเหตุการณ์ตอนแรกคุณดูไปนู่นแล้วเห็นไหมแล้วรถบรรทุกมา
โอ้โฮ ตัดหน้ารถเลยอะ
โอ๊ยหวาดเสียวจริง
คือตำรวจเนี่ยไปรู้มาว่าเขามาอาศัยอยู่ตรงบริเวณใต้ใต้ถนนใต้ทางด่วนใต้สะพานลอยตรงเนี้ย
อ๋อ
ก็เลยตามไปปรากฏว่าเขาวิ่งหนีนี่อันนี้ตัดกลับมาเหตุการณ์ที่สองเหตุการณ์ที่สองตรงนี้คือพอตำรวจแกะรอยมาแล้วรู้ว่าเขามาซ่อนตัวตรงลานจอดรถหัวลากริมทางรถไฟปากน้ำตรงพระโขนงเลยตามมาวิ่งอีกค่ะนายคนนี้
อืม
นายคนนี้ชื่อว่านายธวัชชัยหรือว่าในแก๊ปสินแก้วค่ะอายุสามสิบปีไม่รู้เป็นนักวิ่งเก่าหรือยังไงนะคะวิ่งหนีสุดชีวิตจริงๆเอาเป็นว่าตำรวจเนี่ยวิ่งตามจับเหนื่อยเลยอะค่ะ
เออ
ทีนี้พอมาจังหวะนี้พอตำรวจรู้เขาก็วิ่งหนีตรงรางรถไฟใช่ไหมคะทางด้านของพันตำรวจเอกมงคลอ่อนแก้วผู้กำกับสภ.บางแก้วบอกแบบนี้เลยโอ้โห นี่หัวขโมยรายสำคัญก่อเหตุมาแล้วหลายท้องที่ขโมยของมาแล้วหลายอย่างเลยและประวัติเพียบค่ะนายคนนี้คือในแก๊ปนะคะไปขโมยรถจักรยานอย่างที่ขวัญบอกราคานะคะ สี่หมื่น บาทที่บ้านหรูหลังหนึ่งแล้วตำรวจไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างที่บอกในแก๊ปเขาขี่จักรยานนั่นแหละหายไปตรงใต้สะพานสะพานข้ามคลองค่ะตรงแถวแถวบางนาตราดพอไปเจอในแก๊ปก็วิ่งหนีข้ามถนนไปไม่ได้ห่วงเลยว่ารถจะชนนะคะหลังจากนั้นเขาเอาจักรยานไปซ่อนไว้แล้วในแก๊ปเนี่ยก็รับสารภาพว่าอู้ประวัติยาวเป็นหางว่าวเจ้าตัวเนี่ยเคยขโมยรถมอเตอร์ไซค์มาสามคันด้วยในหลายพื้นที่
โอ้โฮ
ประวัติอาชญากรรมเพียบในแก๊ปเคยก่อเหตุถูกจับกุมข้อหาลักทรัพย์มาแล้วในท้องที่นครบาลแปดครั้งด้วยกันครั้งนี้มาก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการสุดท้ายโอ้ยโดนตามจับตัวได้จริงๆนะคะ
แต่เหมือนเขาเป็นคนไร้บ้านใช่ไหมคุณ ไปอยู่ตามแบบริม่ถนนอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช อยู่ตามที่ต่างๆอืม
อืม